สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาแนะนำพี่น้องนะครับมือใหม่นะครับที่จะเล่นไก่ต่อไก่ตั้งนะครับพี่น้องเนาะอันนะครับพี่น้องเนาะอันดับแรกนะครับพี่น้องผมอยากให้พี่น้องนะครับคนที่เลือกไก่นะครับไก่ต่อดีๆจากโตหนึ่งมาไว้ถาต่อนะครับพี่น้องเนาะอืมให้เฮาเบิ่งดีๆนะครับพี่น้องให้เฮาใจเย็นๆนะครับพี่น้องอ่าหาไก่ต่อนะครับผมแนะนำนะครับผมเคยไปซื้อเขามาอยู่ครับไปซื้อเขามาก็หลายบาทนะครับตัวละเป็นพันตัวละแปดร้อยตัวละห้าร้อยตัวละพันหนึ่งนะครับตัวละพันห้าก็ยังมีนะครับพี่น้องเนาะอ่า อันดับแรกนะครับผมอยากให้พี่น้องนะครับเสาะหานะครับนำชุมชนของเฮาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเสาะหาเบิ่งนะครับว่าบ้านนั่นบ้านนี่เขามีไก่ไก่แจ่บ่นะครับไก่แจ่นะครับเป็นไก่พันธุ์ผสมนะครับหาเบิ่งนะครับอ่าหาเบิ่งตัวใดงามๆครับแล้วก็เอาไปไปลองเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าผมก็เคย เอาไปต่อหลายเทื่ออยู่นะครับพี่น้องเนาะโดยที่ว่าบ่รู้บ่ได้เลือกเบิ่งไก่นะครับบ่รู้ว่าไก่ตัวใดเขาดีตัวใดเขาบ่ดีนะครับพี่น้องเนาะเพื่อที่เฮาสิบ่ได้เสียเงินหลายบาทนะครับพี่น้องเนาะที่จะเฮาจะไปหาไก่ต่อไปสั่งไก่ต่อเขามานะครับอ่าพี่น้องยอมรับอยู่ครับว่าไก่ต่อนะครับต้องเบิ่งเหล่านะครับเบิ่งเหล่าดีๆนะครับเหล่าไก่ต่อดีๆอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแน่นอนครับเขาแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเหล่าใดดีๆนะครับอ่าไก่เขากับเขาดีนะครับอ่าแต่บัดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับราคาครับพี่น้องราคามันแพงนะครับยกตัวอย่างไก่ตัวนี้นะครับผม บ่ได้เสียเงินพอบาทนะครับพี่น้องเพราะว่าไปขอเบิ้งนะครับขอเบิ้งไก่นะครับเข้าเจ้าน่ะอยู่ในบ้านนะพี่น้องนะผมเห็นไก่เป็นไก่แก่นะครับไก่พันธุ์ผสมนะครับเออตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ตัวนี้สามจักนะครับจักเทิงนะครับจักจักเทิงมีสามจักนะครับงอนข้างหลังนี่จะลื่นนะครับลื่นลื่นลื่นอ่างอนใหญ่นะครับตั้งใหญ่นะครับตั้งใหญ่เปิดดีครับพี่น้องนี่ตั้งใหญ่เปิดดีนะครับอ่าปุ้ยไฟกะขาวดีนะครับพี่น้องหางไช่กะมีนะครับพี่น้องนะอ่าตัวนี้แข้งดำนะครับแข้งดำอมเลือดนะครับพี่น้องอ่าแถบคางเนี่ยจะอมเลือดนะครับ นี่นะครับพี่น้องไก่ตัวเนี้ยมานนะครับพี่น้องผมเอาไปต่อสามเทือนะครับได้ทั้งสามเทือนะครับตัวเนี้ยงอนจะเป็นงอนตับคุ้ยน้อยหนึ่งนะพี่น้องนะอ่างอนงอนพับขางหนึ่งนะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางไกลบ่มีนะอ่าหลายๆคนบอกว่าให้เบิ่งทางไกลนะครับเนี่ยเบิ่งเห็นบ่ครับเนี่ยทางไกลอ่ะบ่มีนะครับทางไกลปกติไก่ไก่จะมีทางไกลอยู่นี่นะครับมีทางไกลเป็นเส้นอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้หลุมหม้อเขาหม้อน้ำหลายนะครับหลุมหม้อเขาหม้อน้ำเนี่ยมีทั้งสองฝั่งเลยครับหลุมหม้อเขาหม้อน้ำหลายครับ ตั้งใหญ่ครับตั้งใหญ่เปิดดีนะครับตัวนี้ห้อยไปจีกันมาใหม่ๆครับพี่น้องเนาะ ที่แน่ๆแหละครับพี่น้องผมอยากให้พี่น้องเนาะเสาะหาน้ำชุมชนของเฮาก่อนครับพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้เสียค่า ค่าโอนค่าขนส่งค่าหยังนะหลายบาทพี่น้องเออค่าไก่กับพันกว่าบาทเด้อบัดนี้ค่าโอนค่าส่งอีกอู้ตกไปพันกว่าบาทนะพี่น้องเออเสียดายเงินครับเสาะหาเบิ่งก่อนครับบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นมีไก่ต่อบ่กะเฮาก็ลองไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อลองไปเบิ่งลองไปขอเพิ่นมาหรือว่าไปซื้อเพิ่นร้อย สองร้อยนะครับมันก็สิอยู่ประมาณจักร้อย สองร้อยนะครับซื้อมามาจับมามาติดน้ำเบิ่งครับมาเซ็ตน้ำมา ยืนค้อนเบิ่งนะครับเด้อให้มันคุ้นตัวนี้ก็เริ่มสิคุ้นแน่แล้วครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้แค่ครับพี่น้องตัวนี้อ่าเริ่มเริ่มเริ่มสิคุ้นแล้วนะครับนี่อ่าเริ่มยืนได้แล้วครับแคะแคะเป็นตาไนตัวนี้ กับอีกหลายๆคนก็แนะนำบอกว่าให้เบิ่งเสียงขันของไก่นะครับเสียงขันแหบๆนะครับแล้วก็เสียงตัดนะครับอ่าตัวนั้นนะครับไก่ป่ามักนะครับแต่เสียงตัวนี้บ่แหบนะครับพี่น้องบ่แหบนะครับแล้วก็เสียงบ่ตัดนะครับเสียงเสียงคือมันมีอำนาจอยู่เออเสียงมีอำนาจนะครับแล้วก็เป็นไก่แก่พร้อมเด้อพี่น้องเนาะไก่ตัวเนี้ยเนี่ยอายุประมาณสามปีครับเบิ่งเดือยครับพี่น้อง อ่ะนี่เห็นบ่ครับเห็นเดือยบ่ครับเดือยทั้งสองข้างนี่ยาวปิดเลยพี่น้องเนาะอ่ะ แต่ว่าไก่ป่าบ่ย่านนะครับเพราะว่าไก่ไก่ตัวนี้บ่เคยจับมาต่อเบิ่งนะครับเพราะว่าผมไปเอามาต่อเบิ่งครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามาฟังเสียงขันของไก่ตัวนี้เบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเสียงขันของไก่ตัวนี้ก็สิขันออกมาในแนวแบบนี้แหละพี่น้องเนาะเสียงไม่ได้ตัดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอิ้นไก่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับว่าถ้าเอาไปต่อแล้วเนี่ยไก่สิเข้ามาแบบไหนครับไปเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่าไก่ตัวนี้สิเอิ้นไก่มาแบบไหนครับ
สำหรับไก่ตัวนี้นะครับก็มีสไตล์การเอิ้นไก่แบบตบปีกก่อนเด้อพี่น้องตบปีกดังอีหลีครับไก่ตัวนี้ นี่นะครับนี่ครับ เพิ่นสิตบปีกเอิ้นไปเรื่อยๆเด้อครับไก่ตัวนี้จะเอิ้นไก่มาไวนะครับพี่น้องประมาณจัก สามสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีนี่ไก่จะมาแล้วครับ นี่ครับเพิ่นสิสังเกตเลยเด้เพิ่นสิยืนสังเกตนะครับ เพิ่นสิฮู้ว่าไก่ป่าสิเข้ามานะครับนี่แหละครับพี่น้องสไตล์การตบปีกของเพิ่น อุ้ยผมมักครับมักไก่ตัวนี้ปีกดังครับดังอีหลีครับ นี่แหละครับตบปีกแล้วก็ขันครับพี่น้อง นี่คือเพิ่นสิเห็นไก่ป่าแล้วเด้พี่น้องนี่แต่ในระหว่างนั้นนะครับสิ่งบ่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับพี่น้อง ตอที่ผมได้ฝังไว้เกิดหลุดขึ้นครับพี่น้องเออบ่รู้เพิ่นกระโดดขึ้นไปหยังนี่แหละครับเนี่ยมาเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องนี่ ตอเหล็กผมฝังไว้จำดินครับถอนขึ้นเลยครับ ดีแต่ไก่ผมบ่หายนะครับพี่น้องเนาะโอ้ย ดีแต่บ่ไปครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไก่ป่ามาพอดีนะครับพี่น้องก็ยังดีครับไก่ต่อผมบ่ทันได้ย่างหนีออกจากคลื่นที่ผมได้ดักไว้นะครับส่วนไก่ต่อนะครับก็สิอยู่ตามลูกศรที่ผมชี้ไปด้านซ้ายมือครับส่วนแดงๆนั่นคือไก่ป่านะครับไก่ป่าเดินเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ไก่ต่อผมยังบ่ทันได้หนีก็ยังดีครับพี่น้องที่ไก่ต่อบ่ทันได้หนีออกจากที่จุดที่เจ้าของได้วางคลื่นไว้นะครับ ไก่ป่าก็เลาะเข้ามาเรื่อยๆครับผมก็คิดว่าอยู่เป็นหยังไก่ผมก็ตีปีกแล้วก็กระโดดขึ้นแฮงแท้โอ้เกียบแม่นไก่ย่างหนีครับพี่น้อง นี่นะครับไก่ผมก็สิอยู่ตามลูกศรนี่ครับส่วนไก่ป่าก็อยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นสิวนกันไปเรื่อยๆเด้พี่น้อง แล้วสิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับไก่ของผมครับพี่น้อง ไก่ผมดันย่างออกไปไปติดคลื่นเจ้าของพี่น้อง เบิ่งกับขาทีละครับ จึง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 นี่ครับติดคลื่นเจ้าของก่อนโอ้ผมเลยว่าแต่ไก่ไก่ผมมันคือเงียบแท้ บัดใดแท้มันติดคลื่นครับ มันเลยบ่ขันก็เลยบ่ตีปีกเลยครับ ก็เลยมีแต่ไก่ป่าขันอย่างเดียวครับพี่น้อง ผมก็งงเนาะครับว่าเอ้าไก่คือบ่เอิ้นไก่เข้ามาครับ บัดใดแท้ครับมันติดบ่วงครับพี่น้องดีแต่มันบ่ย่างหนี ส่วนไก่ป่านะครับก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะครับ ในที่สุดครับ ไก่ป่ากระโดดใส่ก่อนเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่ที่จะเล่นไก่ต่อไก่ตั้งเด้อพี่น้องเด้อ
มุนเอเล่เลยครับพี่น้องคลื่นผมมุนเลยเนาะไก่เข้ามานะครับบ่รู้ว่าไก่เข้าพี่น้องเขามาเตะกันแต่ตอนใดบุเนาะเออได้ยินแต่เสียงนะครับได้ยินแต่เสียงขันนะครับแต่ว่าเสียงเตะเนี่ยผมบ่ได้ยินนะครับพี่น้องเนาะลมมันแห้งเนาะพี่น้องบัดเนี่ย เขามาเบิ่งแล้วน่ะโอ้ยบ่วงมุนอะเนี่ยไก่ต่อเจ้าของก็ติดนะครับผมก็ต้องจำเป็นนะครับตัดเชือกมัดขาไก่เจ้าของถิ่มนะครับอ่าเพื่อเดี๋ยวผมไปถักเอาไม้ครับพี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันมาติดแต่ตอนใดคือกันเนาะพี่น้องเนาะขึ้นได้ตัดไปสามอันนะครับมุนเบิดเลยพี่น้องอ่า เนี่ยประมาณนี้แหละครับพี่น้องขึ้นขึ้นก็เอาเอาบ่ได้เลยนะครับพี่น้องเนาะ ได้ตัดถิ่มไปสามอันนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สรุปนะครับว่าไก่ตัวเนี้ยเอิ้นไก่มาแบบไหนนะครับคลิปนี้ก็ได้ไก่มาตัวหนึ่งนะครับเอิ้นไก่เข้ามาตัวหนึ่งนะครับนี่แหละครับพี่น้องผมอยากให้พี่น้องนะครับเสาะหาก่อนนะครับเสาะหาตามชุมชนก่อนนะครับเพื่อที่เฮาจะบ่ได้เสียเงินหลายบาทนะครับพี่น้องเนาะยกตัวอย่างเช่นไก่ตัวนี้ครับพี่น้องเนาะบ่ได้เสียเงินพอบาทนะครับจับมาเช็ดน้ำเบิ่งเฮ็ดให้มันขุ่นเบิ่งนะครับยืนค้อนเบิ่งนะครับเนี่ยแหละพี่น้องเสียงก็บ่ตัดนะครับเสียงบ่ตัดนะครับไก่ตัวเนี้ยแต่เอิ้นไก่เขาดีนะครับแล้วครับผมอยากสิฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดอยากสิได้ไก่ต่อไก่ตั้งเด้อพี่น้องเด้อให้ใจเย็นๆนะครับหาในชุมชนเจ้าของก่อนหลักๆนะครับหาในชุมชนเจ้าของก่อนอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละครับเรานะครับเกี่ยวกับเราเราเนี่ยเราจะดีบ่ดีนะครับเราดีเนี่ยไก่เขาแน่นอนครับอ่านั่นแหละครับ เอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายต่อไปเกี่ยวกับเหล่าของไก่เนี่ยนะครับไก่ดีไก่บ่ดีเนี่ยครับ เอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับเสาะหาก่อนครับใจเย็นๆหาไปเรื่อยๆนะครับไก่แจ้ไก่พันธุ์ผสมไก่หยังกระซามล่ะพี่น้องเนาะเออไปหาเบิ่งก่อนเด้อแล้วค่อยเอามาลองเบิ่งครับพี่น้องคันมันบ่ได้มันบ่ดีอีหลีก็พี่น้องก็แนะนำให้พี่น้องให้ไป หาเบิ่งเหล่าดีๆนะครับไปหาไก่เหล่าดีๆอาจสิมีราคาแน่ครับอาจราคาสิแพงแน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอร้อยซิงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็เป็นวิทยาทานความรู้นะครับเกี่ยวกับไก่ต่อไก่ตั้งนะผู้ใดอยากได้ไก่ตั้งไก่ต่อดีๆจักโตหนึ่งมาไว้ทะเลนนะพี่น้องนะผมแนะนำให้ใจเย็นๆนะครับหาในชุมชนของเฮาก่อนล่ะครับพี่น้องเนาะอือเอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับสำหรับเหล่านะครับเหล่าดีๆของเขานะเอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ไปครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอลอยซิงเพื่อเป็นกำลังใจเอลอยซิงเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่มักไก่ต่อไก่ตั้งดีๆนะครับผมแนะนำให้ใจเย็นๆที่สุดเลยพี่น้องเนาะเอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายครับสำหรับเหล่าดีๆของเขาครับแล้วเฮาคอยสั่งมาเล่นนะพี่น้องเด้อคันหาน้ำบ้านเฮาบ่ได้นะครับหาน้ำบ้านอาจจะเป็นบ้านนั่นบ้านนี่ตำบลนั่นตำบลนี่นะครับในพื้นที่ของเจ้าของนะครับเพื่อที่บ่ได้เสียค่าส่งหลายพี่น้องไก่กับพันหนึ่งค่าส่งกับห้าร้อยเจ็ดแปดร้อยโอ้พันห้าพันหกครับพี่น้อง <laughs> เสียเงินซื้อ ลองเบิ่งครับพี่น้องลองเบิ่ง